สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับ ก็ผมได้ทำการไป เช่าบูชานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่ออ๊อดนะครับ วัดสายไหมนะครับ ซึ่ง วันนี้มีเหรียญออกใหม่นะครับ เป็นรุ่นมงคลบารมี 38 นะครับ น่าจะเป็น บารมี 38 ประการนะครับ ก็ ไม่ได้จองนะครับ ก็เลยไปเช่าที่ตู้ จำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดมานะครับ ก็เมื่อวานนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นฐานข้อมูลนะครับสำหรับ เก็บไว้นะครับว่าปีนี้ มีอะไร อะไรออกบ้างพระอะไรออกบ้างนะครับ ก็ เอาไว้ให้ตัวเองดูนะครับว่าเพราะว่าเราขี้ลืมนะ ก็เลยจะทำคลิปเก็บไว้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ มงคลบารมี 38 นะครับ เมื่อวานในกลุ่มก็มีรูปนะครับ เจมดดำนะครับคชาภานะครับ มาไหว้หลวงพ่อนะครับ น่าจะมาทำการทำพิธี ฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าหลวงพ่อท่านอาจจะ ผมไม่รู้ว่าท่านรับฝังหรือเปิดหรือยังนะ แต่ว่าถ้าเป็น เรื่องของตะกรุดปอกลูกปืนก็เป็น อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อนะครับ อย่างดอกนี้เป็น ตะกรุดปอกลูกปืนนะครับ แล้วก็มีจานมือนะ เห็นไหมครับ เห็นรอยจานไหม นะครับ จานมือต่อโค้ดวอสอไหมนะครับ ปี จำปีไม่ได้นะครับ แต่ว่าข้างในมี ยันนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณเนาะแต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ เหรียญ มงคลบารมี 38 นะครับ ซึ่ง ก็มาลุ้นเลขกันนะครับ อันนี้ที่ผมเช่ามาเป็นเนื้อนวะนะครับ ก็ ฐานข้อมูลก็คือ เนื้อนวะเนี่ยใบจองอ่ะ699 บาทนะครับ ศูนย์จองศูนย์ตรงศูนย์เช่าวัตถุมงคลหน้าวัดตอนนี้เป็น700แล้วนะครับ799แล้วนะครับ ผมไปเช่ามา799 บาทนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ ก็จะเป็นสักการะสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ นี่เลข3ตัวนะครับ ขอดูใกล้ๆที เห็นไหมครับ เลข159นะ159นะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ชมกัน โอเคนะครับ รุ่นนี้เหมือนจะมีอุปสรรคหลายๆเรื่องนะครับ ตอนที่เขาสร้างกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับ เหมือนจะมีการปรับแบบปรับอะไรกันบ่อยนะครับ แต่สุดท้ายก็ออกมา สำเร็จนะครับ เป็น รุ่นนี้นวะจัดสร้างตามเท่าปีพศเลยนะครับ สร้างมา 2,564 องค์นะครับ ของผมเป็นองค์ที่ 159 นะครับ เหรียญสวยนะครับ แล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สายเหนียวนะครับ เพราะว่าตะกรุดหลวงพ่อนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเหนียวนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ พุทธคุณ ในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ เยอะนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ๊อดนะครับ ก็ อย่างแถวนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นสไปซ์ SPD นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ น่าจะอยู่แถวสายไหมนะครับ เห็นมาบ่อยนะครับ มาเจิมรถบ้างนะครับ เอาเทสลามาเจิม เอาคันนู้นมาเจิม คันนี้มาเจิมรถนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่เป็น ไอ้มะขามนะครับ ไอ้มะขามนะครับ เป็นกุมารที่วัดนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ ลูกวัด ลูกศิษย์วัด ซื้อขอแล้วก็ถูกรางวัลที่1ไปนะครับ ได้ไปกี่ล้านไม่รู้นะครับ ส่วนนี้เป็นขุนแผนนะครับ เนื้อว่าน108นะครับ สวยสวยมากนะครับ ยังไม่มีโอกาสเอาไปเลี่ยมนะ ตอนนี้ มีรูปซีเปียนะครับ รูปซีเปียนะครับ ด้านหลังเป็น ยันนะครับ อันนี้เป็น มาพร้อมรูปถ่ายนะครับ ผมเช่า กุมารให้มาขามาแบบนี้นะครับ ซองไปไหนเอ่ย โอเค ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็มาลุ้นเลขมาเปิด ให้ชมกันนะครับ สำหรับเหรียญมงคลบารมี 38 นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ ใครสนใจไปเช่าหาบูชาได้นะครับ ที่ ตู้จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ที่วัดเลยนะครับ เพราะว่ารายได้ของท่านนะครับ จะนำไป สร้างวัดสายไหมสาขา2นะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ท่านกำลังทำการสร้างวัดสายไหมอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็ ไปทำบุญสร้างวัดกันได้นะครับ